มีพวกชนเผ่าและสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นนะครับ
ผิด แล้ววันนี้ก็เจอท่อนหนึ่งครับ ตอนค่ำ น้ำก็ไหล ตอนเช้า เฮ้ ดูเหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะกับหมู่บ้านของเรา มีกองทัพก็มาอีกด้วย ฮะ มันมีกองทัพมาแง่ๆ เราต้องช่วยจัดการมัน งั้นเหรอ ใช่ เป็นเพราะเจ้าโบบี้นั่นแหละ เฮ้ย เป็นไรไหม เออ เจ็บ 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 อ้าย อาจารย์จ้า อาจารย์ อาจารย์ เริ่มในมีการน้ำท่วมด้วย เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรไหม เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง หรือว่าฝนจะตก เฮ้ย จัดการไปเลย เฮ้ย หลวงพ่อจัดการไปเลย หลวงพ่อจัดการไปเลย Let's go, let's go. Yeah! Yeah! เฮ้ย เฮ้ย ลูกจ๋า ลูกจ๋า อย่าทำ อย่าทำอะไร อ้า น้ำท่วม อ้า ฮะ หรือว่าจะเป็นฝน ต้องมีนี่เลย เครื่องดูดฝน ชวิง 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 ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย แว่นตาฉันหาไม่ได้เฮ้ย นี่แว่นตาได้แว่นตาได้แว่นตาได้ โอ้สแปงน้ำสวยซะด้วยเอ๊ะ เดี๋ยวฉันเอาเชือกไปช่วยเอง เฮ้ยนี่ ช่วยกันดึงแล้ว ช่วยกันดึงไปช่วยกันดึงไปช่วยกันดึง เฮ้ยคุณแม่บริจาคอ้าวเฉย ก็เป็นคนในอดีตเฉย อ่ะ จัดการมันเลย สู้สู้ไว้สู้สู้ไว้สู้สู้ไว้เลย อย่ามาช่วย ลูกและลูก ดึงแล้วเร็วดึงแล้วเร็ว ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษ ขอโทษจริงๆอ่ะไม่น่าทำผิดเลย มีหน้าที่รักษาเขาได้อ่ะ อ่าฮ่า มีอะไรกันหรือ ไปแล้วนะชีซูให้พบเจอกันใหม่บ๊ายบายโดราเอมี่เด้อ ผมขอโทษนะผมขอโทษผมขอโทษ หลังจากนั้นพวกชาวบ้านไม่ใช่พวกท่านเจ้าเมืองไม่มีใครมากล้าทำอีกแล้วฉันก็มีตุ๊กตาไล่ฝุ่นนั่นก็คือตุ๊กตาไล่ฝุ่นชิซุกะ ว้าวไม่ใช่ตุ๊กตาไล่ฝุ่นโดเรมี่ เฮ้ยยังร้อนอยู่ยังไม่ได้เลยบักห่านี่เด้อ เจ้าทำงานอะไรของมันเนี่ยก็ผมย้อนไปมันเจออะไรทุกเรื่องเลย ครับครับเซอร์วาชีว่าไงเด้อว่าไงเด้อ ผมทำไม่ได้จริงๆฮะอะไรนะเด้อทำไม่ได้เหรอเนี่ย ใช่ครับ เอ้ยปูกูเอ้ยบักห่านี่ปูกู เสียงอะไรอ่ะ ฮะ โดเรมี่ใช่ฉันเผาปลาอยู่ไหน ในอดีตฉันมีตุ๊กตาไล่ฝนโดเรมี่ด้วยล่ะ นี่นะเขาฉันย้อนอดีตมา
タイムマシンであっちへこっちへ飛んでゆく。未来の国のスーパーロボット、真っ赤なリボンのドラミちゃん。空よっとポケットパパパ、みんなの夢と連れてって。ドラミドラミドラミドラララララララミミドラミラミドラミドラミドラミハローみんなのドラミちゃん。時計もあららスピード上げて、地球も宇宙もひととび、何でもできる不思議ロボットだけどね、ゴキブリ大嫌い。どこでもドアポケットパパパ、素敵な冒険出発だ。ドラミドラミドラミドラララララララミミドラミラミドラミドラミドラミハローかわいいドラミちゃん。みんなのハート一つにしたら大きな願いも叶うはず。未来の国は楽しいのかな、教えて教えてドラミちゃん。スモールライトミニドラキュキュキュ、みんなで探検始めよう。